สวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะครับแรลลี่วัดไทย EP ตอนนี้ 83 นะครับ ช่องบุ๊กมาแล้วครับนะครับ ตอนนี้เราอยู่วัด ประดู่ฉิมพีนะครับ หรือวัด นี่นะครับฉิมพีเมื่อก่อนนะครับ ประวัตินะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ เมื่อก่อนแถวนี้มีต้นงิ้วเยอะเลยนะครับ สร้างโดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาตินะครับ หรือทัดบุญนาคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ ครับวันนี้เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับใบเขมานะครับ นี่นะครับ เรามาดู บริเวณโดยรอบ ออกมาจากพระอุโบสถนะครับ อันนี้ รายล้อมด้วยพระวิหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ อันนี้อยู่เส้นเพชรเกษมแล้วนะครับ อันนี้พระวิหาร หลังด้านซ้ายนะครับ ถ้าเรา มาจากพระอุโบสถ เราเดินจากพระวิหารนี่นะครับ พุทธไสยญาตินะครับ เราก็จะเดินมาเจอพระ เจดีย์ตรงกลางนี่ครับ เดี๋ยวเรา มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่มาแล้วผมมาหลายครั้งแล้ววัดโบสถ์ไม่ค่อยเปิดนะครับ ด้านซ้ายวิหารพระยืนนะครับ ด้านขวา วิหารพระยืนนะครับ ด้านซ้ายวิหารพระนอนนะครับ พระอุโบสถนะครับ อันนี้พระยืนนะครับ ยกสองมือยกสองพระหัตถ์นะครับ องค์ข้างหลังนะครับองค์ยกสองพระหัตถ์ขึ้นมา ปางห้ามสมุทรนะครับ นี่นะครับ ก่อนทางออกนะครับ รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เราขึ้นไปสักการะหลวงปู่โต๊ะข้างบนกันนะครับ ครับมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับเมื่อกี้เราลงมาจากศาลาหลวงปู่โตแล้วนะครับคนเต็มเลยนะครับ ครับ จากวันนี้เราก็เห็นพระใหญ่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับใครอยากมาไหว้หลวงปู่โต๊ะอยากมาไหว้พระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดประดู่ฉิมพีก็มาได้เลยนะครับ อยู่ซอย นั่นนะครับเพชรเกษมนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ